ไม่รู้ไอ้คนข้างบนอาบน้ำหรือว่ามึงเปิดน้ำเล่นแบบปั๊มทำงานไม่หยุดเลย จะบอกให้ฟังนะ ว่าอะไรรู้ว่าพูดถึงเรื่องโต๊ะจีนนะนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งนึกถึงไอ้เนี่ย พวกเวลาที่เราไปเชงเม้งหรือว่า อ่าครบรอบวันตายของของอากงอาม่าพวกเนี้ยเขาจะมีทำบุญใช่ป่ะหรือว่าเชงเม้งอะไรพวกเนี้ยจะบอกให้ฟังนะ อาหารเชงเม้งเนี่ยหรืออาหารโต๊ะจีนเลยเวลาเรากินเข้าไปเว้ย เราอ่ะจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวาน โรคกระดูก โรคมะเร็ง โรคไต โรคหัวใจ ไม่ให้เป็นได้ไงอ่ะ มึงแดกทีนึงอ่ะถ้าเยอะขนาดนั้นอ่ะ มึงแดกขนาดนั้นอ่ะ มึงไม่เป็นเบาหวาน มึงก็อ้วนตายอ่ะ เออ มึงแดกขนาดนั้นอ่ะ เออ แล้วสรุปความเชื่อของคนจีนที่บอกว่า กินเยอะๆ และจะจะและจะเฮงๆ แม่งไม่จริงเว้ย แดกเยอะๆ มึงยิ่งเป็นเบาหวานตาย มึงดูคิมจองอึนเป็นตัวอย่าง เออ มึงดู มึงดูพวก มึงดูคิมจองอึนเป็นตัวอย่าง เออ แดกขนาดนั้นอ่ะ มันก็เลยอ้วนอย่างนั้นอ่ะ มึงดูคิมจองอึนเป็นตัวอย่าง เออ เขาเรียกเบาหวานเปียก <laughs> เออ พอเป็นเบาหวานนะนะ มึงจะเป็นโรคต่างๆมากมาย นั่นน่ะ เออ มึงดูพี่คิมจองอึนเป็นตัวอย่างก็ได้ ว่าเขาเป็นตัวไม่กายแล้ว เออ เพราะงั้น แดกให้มันน้อยๆหน่อย เออ ไม่งั้น ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะต้องเป็น เดี๋ยวติดเตียง ติดเตียงขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครไปเยี่ยมมึงนะรู้เปล่าเออ